มาท่าเปลี่ยนเกิด เนาะเนี่ย นะเนี่ยคือมาแล้วมันมีความหมายมาแล้วก็เกิดประโยชน์อันใดมาแล้วเอามาพอเนี่ยเออมันทำให้ได้เกิดความสังเวชใจ เมื่อเกิดความสังเวชใจแล้วก็ต้อง ปรับปรุงต้องแก้ไขต้องเร่งนะว่าเออเอาก็แก่ก็เข้ามาถึงวันละ เหมือนไปเทศน์กับคืนเนี่ย คือด้านทั้งหลายที่เปิดไปฟังเทศน์แล้วว่าเออลองรับตานึกพอแล้วว่าสมัยก่อนเขาเป็นละอ่อนเนี่ย ไม่ได้มานั่งหน้านี่หรอก เนาะปุ่น นอกปุ่นเล่นกันนอกปุ่น ใหญ่แม่หน่อยก็ปุ่นเข้าห้องครัว เข้าแม่หน่อยนี่ก็ยังมัวเขาด้านทั้งหลายนั่งหน้า มาเป็นผู้ดู ใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าแน่นอนปุ่น อ่าคือคนได้พอแห่ง เนี่ย คือความจริงที่มันเกิดขึ้นมันไล่ล่าเอาตึงวันตึงวัน ว่าไม่ได้ว่าจะมีไผ่อยู่ค้ำฟ้าตลอดไปนี้เป็นไปไม่ได้ มันอยู่ในจ่อเดียวกันอันเดียวกันเนี่ย อันนี้เกิดเนาะอันนี้เปิดลืมหักกันนี่ อันนี้เกิดอันนี้ตายเนี่ยอยู่ในด้วยกันเนี่ยจ่อเดียวกันแต่ เนี่ย
แบ่งแล้วเนาะ
แต่ว่าเราเนี่ย มายอมรับมันอ่ะจริงๆแล้วมันอยู่ด้วยกันนะแต่มันยอมรับเกิดกับตายอยู่ด้วยกันนะ จะเอาเกิดอย่างเดียวอู้เรื่องตายนี่จะไปอู้ใกล้อัปมงคล แต่จริงๆแล้วอันเดียวกันจ่อเดียวกัน อยู่ที่เดียวกัน เพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่จะต้องได้ตระเตรียมให้มันเป็นความพร้อมกับตัวเก่าไว้ ก็จะบอกว่า อันร่างกาย เนาะตายแล้วก็สูญสิ้น ถมแผ่นดินหมดไปไร้ความหมาย ส่วนชื่อเสียงชั่วดีไม่มีตาย เป็นที่หมายกล่าวขานนิรันดร อย่างที่พี่หนานแอดจังหวัดอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น ถึงอับจนก็ต้องตายกลายเป็นผี
เราอะ
ถึงแสนรักก็ต้องร้างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว อันสมบัติ ถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาล จำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับ ไม่ดับหาย ถึงตัวตาย กายดับไม่รับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย เหมือนก็หนานมาเนี่ย คำว่าหนานเนี่ยคือเป็นเครื่องรับรองถึงความดีนะ ก็เลยฮ้องหนาน เนาะเพราะผ่านโลกตึงโลกตึงธรรม ผ่านโลกธรรมมาตึงสองฝ่าย เลยได้ขึ้นชื่อว่า ก็หนานคำ หนานเนี่ยคือรับรองคุณงามความดีที่มันได้สั่งสมไว้ น้อยก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าน้อยสมัยเก่าเนี่ยกับน้อยขี้ไก่สมัยเดียว คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
น้อยสมัยเก่านี่นำได้หมด งูหมดเหมือนน้อยกว่าเดียวน้อยกว่าเดี๋ยวนี้น้อยขี้ไก่ นานก็เหมือนกันนะนานขี้ไก่
อย่างที่ไก่
หูเรื่องหูราวอย่าง แต่ก็ เรียกว่าเป็นเครื่องการันตีความดีของเปิ้ล การันตีในเรื่องของความเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้ที่มีความเมตตา เป็นผู้ที่มีความกรุณาเป็นผู้ที่มีความมุทิตาและอุเบกขา เพราะว่ามันเป็นคุณธรรมของคนใหญ่เนาะ ใครก็ตามเป็นคนใหญ่บ่ได้แต่ขาดเมตตา ขี้โขดขี้เกียจเนาะ จมแจ้งด่าอันเนี้ยถือว่าเป็นคนใหญ่ที่ขาดความมีเมตตา บ่มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่เกื้อบ่กูลคนอื่น อันเนี้ยก็ถือว่าไม่ใช่คนใหญ่ หรือเวลาหันเปิ้นได้ดิบได้ดี ก็อิจฉาริษยา คัดแข้งคัดขามือได้ดี อันนี้ก็ถือว่ามันมีคุณธรรมในข้อของความ ที่ชื่อว่ามุทิตาคือความพลอยยินดีสนับสนุนที่หันคนอื่นได้ดี ส่งเสริมให้ได้ดี ในเวลาเปิ้นผิดเปิ้นพลาดหรือ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ถ้าขาดความ เป็นอุเบกขาคือรู้จักกันปล่อยกันวางบ่ปล่อยบ่วางก็ยังถือว่ายังไม่ได้เป็นคนใหญ่เตือ คนใหญ่ที่ดีนั่นก็จะต้องดีด้วยคุณธรรมสี่ประการ คือมีเมตตา มีกรุณามีมุทิตาและก็มีอุเบกขา ต้องปล่อยต้องวางห้อง บางเตื้อหูอยู่วะหันอยู่วะ ก็ทำเป็นหูเป็นมาอย่างเงี้ย เพราะบางสิ่งบางอย่างนั้น ถ้าเราจะไป ซื่อลำไปนะเหมือนไม้บรรทัด จะเอาไปวัดกันหมดเสี้ยงมันก็ ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นอย่างนั้นได้ หรือบางทีถ้าหากว่า หูหันอยู่ว่ามันบ่ถูกต้องหรือ พิจารณาแล้ว ถ้าว่าไปเนี่ยมันจะนับเหลือเก่า บางอย่างก็ต้องเฉยๆห้อง ทำเป็นหูหนวกตาบอดห้อง เพื่อให้มันยังคง ไปได้อยู่ หรือว่า ยังคงดำเนินไปอยู่ อย่างที่ บ่ผิดบ่เพี้ยนจนเกินไปเรียกว่าอารมณ์อร่วยกันไป ก็จะได้ขึ้นชื่อว่าเออเป็นคนใหญ่ที่ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ ต้องรู้จักอภัยกันห้อง ถึงแม้ว่าจะจังกันบอกได้ก็ตามเถอะแต่ว่าถ้าเราเอาความจังนะขว้างไปเหีย มันประโยชน์มันจะเกิดกับคนหมู่หลายก็คือยกความจังนั้นขว้างไปเหีย มีเมตตาต่อกันอย่างน้อยมันก็ทำให้คนทั้งหลายนะ ได้รับประโยชน์ ก่อประโยชน์ และเราอยู่ด้วยกันมันก็จะได้มีความสุข มีความสามัคคีกัน เหมือนกับพวกวินานคำนะ ถึงแม้ว่าร่างกายเพื่อนจะ สูญสิ้นไปเนาะแต่ว่าความดีงามนะมันยังคงปรากฏอยู่ คือลูกคือหลาน คือพี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านได้หากันอย่างน้อยได้ยินกันเออก็นานมาละ มันรู้สึกอุ่นใจหรอกอ่ะอุ่นใจสบายใจก็นานมาละก็น้อยมาละหรือก็หลวงมาละก็กำนันมาละอย่างเงี้ยนะมันทำให้เกิดความอุ่นใจสบายใจ นะขอให้เราท่านทั้งหลายได้ เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะจะไปละซึ่งการ กินการทานการสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงบุญให้กับเราท่านทั้งหลาย ตึงวันตึงวันเนี่ยพระเจ้าใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ สูงสุด ถึงตัวเก่าถึงของเปิ้ลประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่ว่าตึงวันตึงวันท่าน กลายเป็นว่า ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ท่าน มากกว่าประโยชน์ส่วนตน เพราะถ้าหากว่าเราทำเพื่อตัวเก่านะ มันก็ได้เต่ากับลมหายใจของเราที่มีอยู่ตาม แต่ถ้าหากว่าเราทำเพื่อคนอื่นนะทำประโยชน์กับส่วนรวมนะมันก็จะเกิดประโยชน์โสติผลสืบต่อไปอย่างมีวันที่สิ้นสุด นะ ฝากคือกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้พิจารณาตัว วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน เนาะ แฮมบักกี้วันนี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะ วันเวลาที่ได้มานี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ คือชีวิตทำมาเดือดน้อยไปจริงๆอ่ะ นะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ตัวเจ้าก็ม่วนสนุกสนานเนาะโอ้จะสิ้นปีละปีใหม่จะมาละ ฉลองกันต้อนรับกัน มาเกิดไปเดี๋ยวนี้โอ้ บันนี้ฉลองอะไรอย่างกันก็บอกว่านะวันเวลาเหลือน้อยไปติ๊กๆน้อยไปติ๊กๆแป๊บเดียวก็ได้จะสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าละ ถ้าเรายังคงปล่อยเวลาให้มันผ่านไปอย่างที่มาได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนเนอะ ขาดทุน คนที่เปิดได้สั่งสมคุณงามความดีไว้ เพื่อนก็จะ เรียกว่า เป็นทุนนะเป็นทุนให้ตัวเก่า ถึงแม้ว่าอยู่ก็ยังอยู่ด้วยความสุขสบาย แม้ว่าจากไปแล้วก็ยัง สบายเพราะมีทุนที่ได้สั่งสมไว้ เพราะนั้นถึงแม้ว่าตัวเฮานั้นมันจะแตกสลายไปในวันใดวันหนึ่ง
เอาไว้รุ่มก็ได้ไว้รุ่ม
แต่ว่าคุณงามความดีหรือว่าชื่อเสียงนั้น ยังคง ที่จะปรากฏให้โลกนี้ได้พอได้หันได้ชื่นได้ชม เราท่านทั้งหลายต่อไป ไหนๆค่ำคืนวันนี้ได้มาพบมาปะกับท่านทั้งหลาย
เอาใช้เอานอนนะเบล
เนาะก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเราท่านทั้งหลาย
มาได้เอาขาเพิ่นมาสักกำ
แห่มบักกี้วันไปหน้าเนี่ย
มีในในศาลา
วัดบ้านเฮาก็จะมีงานบุญแห่มะ นะ บางห้องก็บอกว่ามีงานเลิงเนี่ยวัดบ้านโป่งเนี่ย ตุมาถึงมัน จัดหันจัดนี่ อันที่เปิ้นฮู้เปิ้นก็ลอยยินดีสนับสนุนช่วย ตามกำลังที่สามารถช่วยได้ แต่คนที่เปิ้นก็ฮู้เปิ้นก็จะจมเปิ้นก็จะว่า เนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือ บอกกล่าว ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล อย่างที่ผ่านมาเนี่ย เปิ้นอยู่กรุงเทพกรุงไทยวะ นะเปิ้นมาแอวเปิ้นมาหันวัดเฮาแปลงวัดเฮาสร้าง เปิ้นหันเปิ้นก็ว่าโอ้ บ้านนี้อ้อมล้อมแต่อี จะได้ว่าแปลงได้แปลงใหญ่แปลงโตแล้วก็แปลงดีแปลงงาม จะง่ายอย่างใดให้ได้มีส่วนร่วม ก็อู้จ๋าเปิ้นฟังว่า โยมทำอาชีพอะไร อ๋อเป็นช่างสี มีบริษัท รับเหมา เขาก็ กึดได้เนาะกึดได้ เสาะหาวันเสาะหาเวลาวันหยุด มันก็จับได้จับดี จับช่วงเวลาที่ก็จะเปลี่ยนไซต์งาน จับช่วงเวลาที่เปิ้นหยุดเอเปก ลึกตึกตักปากันมาสี่สิบคน เป็นช่างทาสีเท่านั้น มาช่วยทาสีพระธาตุด้วยจิตด้วยใจเงินก็ไม่ได้สักบาท ไปมาพอออกก้ารถเห็น เมาก้ารถมาสี่หมื่นสอง ตู้เจ้าก็หันว่าเอ๊ะมัน มันนับนำไป ก็เลยบอกเขาว่าก้ารถตู้เจ้าจะจ่าย แล้วก็จะให้รางวัลคนงาน เขาเข้าไปอย่างผู้สุโลก คนงานส่วนใหญ่เป็นอะไรอย่าง เป็นปะล่องเป็นปะโอเป็นคนไทย ไม่ใช่คนไทยแล้วก็ไม่ใช่คนเมืองแล้วก็ไม่ใช่คนอีสาน เป็น นะปะล่องเป็นอาโปเป็นตาใหญ่ สี่สิบชีวิต ก็มาพอว่าเออเขาเป็นคนต่างชาติถ้าเป็นคนไทยของคนร้อย อันนี้มันต่างชาติคนสองร้อยสี่สิบคนกับแปดพัน แต่เลยว่าอ่ะ เออเป็นรางวัล ไปซื้อบัตรซื้อใบเข้าพืชสวนโลก แล้วก็มอบสตางค์ให้เขาสี่หมื่นสองเขาก็นับออก โอ้สี่หมื่นสองเป๊ะเขาก็ปิ๊กนับเอาคืนให้สองหมื่นสอง เอาเห็นสองหมื่น เนาะ สรุปแล้ว มาทำบุญ เอาลูกน้องมาสี่สิบคน ถ้าคนละห้าร้อย สี่ห้ายี่สิบสองหมื่นสองวันก็สี่หมื่น เนาะก้ารถแถมสองหมื่นก็เป็นหกหมื่น ไปบอกก็เขาซื้อครัวซื้อลูกกิ่งซื้อไอ้อย่างสปะสเปดกระไรปันอยู่นะ ผ่านก้นตาลแดงตาลกระดิ่งเขาก็ค่าตาลสี่คนก็ไม่ลูกคนแก่น ก็สี่ปัน ว่าไปแล้วนับไปแล้วก็เป็นเงินเป็นทองจะนะ แต่ว่าเงินทองนะมันก็ยังเป็นของนอกกาย เปิ้นยังเอาจิตเอาใจมีจิตมีใจมาช่วย เอาคนงานเอาวิชาความรู้เอาสิ่งที่ทำเอาสิ่งที่ถนัดนะมาช่วยนะไม่จะไปเกิดว่าต้องหอมเป็นสตางค์อย่างเดียวนี่มันใจ นะเราได้ตานบ่าตานแห่งนี่ถือว่าเป็นอะไรอย่างที่ดีที่สุด นะดีที่สุด และเฮือท่านทั้งหลายได้ภูมิอกภูมิใจโอ้ เราท่านทั้งหลาย คนก็มีน้อยเดียว อย่าได้ว่าแปลงอย่าได้ว่าสร้าง สิ่งเหล่านี้เพื่อเกิดขึ้นได้ เพื่อท่านทั้งหลายได้ภูมิอกภูมิใจในสิ่งที่เราเนี่ยได้ร่วมกันทำเพราะว่าบ้านปงบอกว่าบ้านตรงปงก็มีส่วนร่วมด้วยกันหมดถึงตำบลบ้านปงนั่นแหละ และสิ่งนี้ก็จะเป็นชื่อเป็นเสียงเป็นหน้าเป็นตาของตำบลบ้านปงเรา อย่างน้อยเราก็ได้ห่วงได้ กระดิ่งน้อยเนี่ยมันจะน้อยนะเฮ้ย เกือบสี่นิ้ว มาเล่นมาเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าจะเอาห้อยเอาแขวน บนชายหลังคาใจหลังคามีสามชั้น นับแล้วมันได้สองร้อยเจ็ดสิบหกแก่น ปรากฏว่าเอามาส่งตัววานี่ท่านทั้งหลาย แกบอกว่าหันท่านอาจารย์แห้งเพราะจะลื้อนั่งร้านละ ก็เลยเอามาเต้าที่มาได้ สิบหกแก่น บอกมันว่าเขาสั่งสามร้อยแก่นเนอะแล้วเอามาสองเจ็ดหกพอดีแล้วก็จะได้ห้อยสองเจ็ดหกแก่นนั่นนะ เมื่อเดือนนี้มีเจ้าภาพเจ้าสมบนพระธาตุคุณนะ ร้อยปีสองสามร้อยปีไปหน้าพวกก็ยังมีหั่นอยู่อะนะก็ยังห้อยหั่นอยู่เป็นประวัติศาสตร์ ของหมู่เฮาด้านทั้งหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ไม่ใช่ว่ามีอย่างเดียวเนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะได้ร่วมกันทำร่วมกันสร้าง แปลงก็จะแล้วอ่ะเนาะ นกพิราบมาขี้ใส่พระเจ้าอ่ะ เขาจะโขดมันเนาะเขาจะฆ่ามันเนาะก็จะเป็นบาปมันก็เลือกที่อยู่นี่ไงนี่ อันที่แดดเพ่งๆมันก็ไปอยู่ มันไปอยู่ที่ห้องที่เงาที่เลิก อ่า มันมีจานนั่นนะเหตุจานเดียวนั่นนะมันเป็นยังไงบล่ำมาเหลือมันก็ลวกใบลวกบอดเพิกตะวันออกมันก็ไปอยู่ เพิกตั้งตะวันตกมันก็ไปอยู่ อย่างไรก็ไปจ้างเนี่ยก็เลยให้เขาขึ้นไปล้างไปฉีดไปล้าง ไปส่องพอกลัวส่องพออย่างก็มีดีหมดทุกอย่าง มีแค่พระเจ้าและนกขี้ใส่ คือพระเจ้าอย่างก็กลัวว่าหนึ่งเป็นเชื้อโรคเนาะเพราะมันเป็นพาหะหรอกนกมันนี้สองขี้มันเก่ง แทนที่ว่าพระเจ้า จะอยู่อู้เป็นร้อยร้อยปีมันขี้ใส่ตึงวันตึงวันมันจะกัดจะก่อนมันก็จะลุกเวยหมด
ก็จะหมด
สาม
ไปแล้ว
ขี้มันเนี่ยมันกินหน่วยไม้ เม็ดไม้ มันไปถ่ายอยู่ที่ห้าง มันลูนมาน้ำเข้าความชื้นเข้าก็จะงอกจะเงยเป็นต้นไม้โอ้ก็จะลุกจะปัง ก็มาเสี่ยงย้อนนกพิราบเนาะ นะเปิ้นว่าอันนะดีไอ้หรอกไอ้อย่างก็สเปรย์นั่นน่ะ อ่ะกลัว เอาใส่ให้กำเดียวมันไปกำเดียวนะถ้าลูนมามันเอาผ้านะเป็นที่นอนมันเนี่ย นะ เปิ้นบอกว่าหนามเนอะเอาหนามมา ก็ซื้อหนามสั่งหนามมาลูกกรุงเทพคุณน่ะปันไป อันซื้อเจียงใหม่นี่ก็โหกินกำไฮไปกินกำไฮบอด หนึ่งกล่องเนี่ยมันมีอยู่หกอัน เท่ากับความยาวสามเมตร ถามซื้อเจียงใหม่เนี่ย หนึ่งกล่องอ่ะกรุงเทพนะหนึ่งกล่องนะ สามร้อยสี่สิบบาท ได้หกเส้น ถามเจียงใหม่เนี่ยสองเส้นสามร้อยสี่สิบโอ้อย่ามากินกำไฮกินแตะกินว่า นะ สองเก้าสามเก้า ซื้อมาละ คือตัวลุงตีเนี่ยคนตัวน้อยเนาะ ใจเพื่อนนะพูดไปตัวลุงขึ้นไปจันสี่จันห้ามาบนก็ ใส่เรียบร้อยถ่ายรูปลงมาโอ้ตัวลุง ผมขอออกคำก็พ่ออย่างเทพีสันติภาพ นะเอาหนามไปก้องหัวพระเจ้าจิจิจิมจี้ นะเพราะเอากันนกกันแน่ เนี่ยท่านทั้งหลาย ที่เอาอู้เรื่องของนกมาอู้ให้ท่านทั้งหลายฟังนะนกพิราบเนาะมันเป็นสัญลักษณ์ของ ความมีอิสระความมีเสรีภาพ แต่ว่าความเป็นอิสระความมีเสรีภาพเนี่ยบางทีถ้าหากว่ามันมีนักลงไป มันก็ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่นเกินไป จำเป็นจะต้องมีกฎมีเกณฑ์มีอย่างมาบังคับกันห้องจะเอากระจกธรรมดาเกิดมันบินจนต้มแต่แท่งกับไผจะขึ้นเปลี่ยน ถ้ารื้อนั่นร้านไปแล้ว ผลสรุปก็มาสรุปกันที่ว่าจะต้องเอากระจกเทมเปอร์ที่ดอก กระจกเทมเปอร์เนี่ยทนแดดทนร้อนทนฝนทนชื้นทนแตก ถ้าแตกเนี่ยก็จะแตกเป็นเม็ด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  จะบ่เป็นอันตราย นะขอฮะ สามจัน สิบสองช่องสาวแปดบาทสี่หมื่นสอง ก้ากระจกมาได้นะสี่หมื่นไป ก้าแหง ก้าอุปกรณ์เป็นโครงเป็นอย่างที่ตั้งสามหมื่นเจ็ดก็น้อย สองรายการเจ็ดหมื่นเก้าอ๋อย้อนนกจะเสี่ยงย้อนนกเจ็ดหมื่นไป เจ็ดหมื่นไปตู้เจ้าเอาที่ไหนมา ก็เอากับเด้งนะกะ เอามันยามันนะกะ ได้กับเด้งเนี่ยก็เอามา ยับหันใส่หันยับนี่ใส่นี่บริหารทรัพย์ไป ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะ งานของผู้เจ้าก็มีหลายอย่างอ่อนศูนย์กู้ชีพกู้ภัยก็มาช่วย ช่วยพอช่วยกอยเอามาพอโอ้ บึดรถจนบึดอันนั้นบึดอันนี้ นะเปิ้ลก็มีเหมือนกันนะ เปิ้ลก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขอโค่นคนของเราอยู่ดี รถขับคนของเรานะไปจับ คนเจ็บคนของเรานะไปส่ง ที่จริงของเปิ้ลแบบนี้รถเปิ้ลแบบนี้เปิ้ลจ้างมาต่างหากแต่เปิ้ลก็มาได้ทำหน้าที่ดีที่สุดสุดท้ายมันก็มาค่อน ลูกค่อนหลานค่อนบ้านเราเนี่ยที่จะต้องได้ดูแลต้องรับผิดชอบ เนี่ยก็เหมือนกันท่านทั้งหลายศูนย์กู้ชีพกู้ภัย ฝากกับท่านทั้งหลายไว้ตัว ถึงวันถึงวันเนี่ยไผ่ที่จะหู้กับไผ่ บางท่านถึงจะเกิดว่า อ๋อมันมีงบหรอ เปิ้นมีนั่นหรอเปิ้นมีนี่หรอ